สวัสดีครับผมที
นะมะนาโก อริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ซี Channel นะครับ ตอนนี้ป้าคำใสก็กำลัง ขอพรอยู่นะครับ
อิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะ
มันมีแดดนี่ค่อยชั่วนะ
ปาริกิตนาคราชมหาราช
พอไม่มีแดด
โตนะโมพุทธายะอิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริกิตนาคราชมหาราชังสังสมิเม นะมะนาโกอริยะเมตโย ท่านทั้งสองปู่เวสสุวรรณแล้วก็ปู่ปาริกิตนาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในณที่นี้ เจ้าแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายข้าพเจ้ามาขอพร นะคะ เจ้าห้วยเจ้าฮูเจ้าภูเจ้าเขาเจ้าภูเขาเหล็กไฟที่โด่งดัง แล้วก็ภูผาแอกที่ศักดิ์สิทธิ์ เจ้าภูหลวงที่ใหญ่หลวงที่ปกปักรักษาอยู่ในณที่นี้ ข้าพเจ้านางคำใสหาดดามาขอพรให้ นาง นางณ ฤทัยสมมุติจริง
นฤหทัย
ณ ฤหทัย นามสกุลสมมุติจริง อยู่บ้านเลขที่สิบห้าทับ เก้าหนึ่งซอย ซอย นวลจันทร์ นะคะ สี่
F C ขอพรไปพร้อมๆกันนะครับผมนะ
สี่สิบ แขวง
ขอพรไปพร้อมกันเลยนะตอนนี้แม่คำใสกำลัง
นวลจันทร์ อบึง บึงกลุ่ม
ทำพิธีนะไหว้ขอพรให้
จ
F C นะครับผมนะ
กรุงเทพ คือเขาป่วย
ขอพรไปพร้อมๆกับแม่คำใสเลยนะครับผม
เขาเขาป่วยแล้วเขาก็หายมาขอพรปู่ที่เขาเหลือห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นก็ขอปู่ แล้วปู่ก็ประทานชีวิตให้เขาใหม่ แล้วเขาก็แข็งแรงดี แต่เดี๋ยวนี้ดวงตาของเขา มองไม่เห็นนะคะ ทีแรกก็เป็นลางๆ เดี๋ยวนี้ก็มองไม่เห็นก็สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้ามาขอพรให้ นางณฤทัยนะคะ สมมุติจริง ขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้สุขภาพเขาแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ขอให้สมบูรณ์แบบครบสามสิบสองอย่างนะคะ ก็ดวงตาที่มองไม่เห็นก็ขอให้สว่างไสวเจิดจ้าเหมือนดวงอาทิตย์นะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงประทประทานให้เขาด้วยนะคะ สาธุสาธุ
มีซับ ที่ได้มีเบอร์เลยครับ ทุกแล้วครับ โดยมี
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา
มานานะครับมานาแกล้งนะครับ ตอนนี้
ให้มา
มานานิสัยเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ
บันดล
ตอนนี้ อย่าทำนิสัยไม่ดีนะครับ คุณมานา คุณเนี่ย
วันนี้ วันนี้อารมณ์เป็นยังไงวะอารมณ์วะอารมณ์รุนแรงนะเนี่ย
อย่าทำอารมณ์ไม่ดีนะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบาย
วันนี้ก็ยังมีลมหนาวอยู่นะ แต่ว่าก็ดีที่ว่ามีแสงแดด
บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
เข้ามา ก็เลย
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
แบบว่า
สู่คนละสู่คนเฮาเอ
ลมยังคงลมหนาว
๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ
อากาศเช้าหนาวมาดูลำไยเช้า
๋ ย
องค์ปู่ขอพรลำ ฉลองหมื่น sub นะครับ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลจากฝั่งคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตุ้มดงหลวงนันทานมุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ